สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับโฟมกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Mazarine Blue วันนี้นะคะโฟมก็จะมา test รองพื้นตัวหนึ่งซึ่ง หาซื้อ มาลองให้ทุกคนดูแบบใช้เวลานานเหมือนกันเพราะหายากมากมันไม่ได้มีแบบทุกสาขาอะไรอย่างเงี้ยก็สุดท้ายเราก็ได้ไปเจอมานะคะนั่นก็คือนี่เลย เป็นรองพื้นศรีจันทร์ที่เขาออกมาใหม่เนาะคือก็เห็นรีวิวไปบ้างแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันถึงปกปิดได้อะไรขนาดนั้นเราก็เลยแบบอยากจะเอามาลองให้แบบ ทุกคนได้ดูเหมือนกันลองไปด้วยกันว่าแบบเขาจะปกปิดได้ดีแค่ไหนซึ่งอันนี้นะคะจะเป็นในรูปแบบซองเขาก็จะมีวางขายอยู่ในร้านสะดวกซื้อร้านหนึ่งนั่นแหละ ซึ่งในร้านนั้นก็จะมีแค่เบอร์เดียวนะคะก็คือเบอร์ละ120เป็นสีเบจนะจ๊ะก็เดี๋ยวจะมาลองให้ดูกันว่าสีนี้โฟมจะใช้ได้หรือเปล่าจะรอดไหมก็คือมาพูดอย่างแรกคือซองของเขาก็จะเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะจ๊ะ ตัวนี้มีชื่อว่าศรีจันทร์ Super Coverage Foundation SPF 50 PA 4บวกนะคะก็ไม่มีพาราเบนก็คือใครแพ้อะไรพวกนี้ใช้ได้เขาบอกว่าใช้แทนกันแดดได้เลยใช้แทนกันแดดได้เลยคือป้องกันแดดสูตรแล้วก็ให้ผิว matte เนียนกริบด้วยอนูพิเศษที่ช่วยปกปิดระดับปานกลางถึงสูงกลบทุกรอยได้อย่างแนบเนียนช่วยอำพรางรูขุมขนด้วยนะจ๊ะคุมมันยาวนานกันน้ำกันเหงื่อติดทนตลอดทั้งวันโอ้โห ทำได้ขนาดนั้นจริงหรอทำได้จริงหรอก็ มาดูกัน บะ เอ้ยสีเขาจะมีความแบบเหลืองๆนะมีความเหลืองๆแล้วก็ไม่รู้ว่า พอใช้ไปแล้วเนี่ยมันจะ สีจะ drop ลงกว่านี้นิดนึงไหมเพราะว่ามันอาจจะ drop ลงกว่านี้นิดนึงแล้วก็น่าจะปกปิดได้อยู่เดี๋ยวเรามาลองกันเลยจ้าเดี๋ยวผมจะลองฝั่งนี้นะคะเหมือนเดิมรอยสิวชัดเจนอร่ามมากใดๆคือน้องข้างหลังเขาแบบแย่งซีนเหมือนเดิมนะคะจะใช้ทาฝั่งนี้เดี๋ยวนี่แกมันแห้งไปแล้วอะมัน matte ไปแล้ว เดี๋ยวผมจะใช้เป็นฟองน้ำนะคะงานได้แบบชุบมาแล้วนิดนึง โอเคเดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆ นี่คือฝั่งที่ทานี่คือฝั่งที่ไม่ทานะคะก็คือฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นทาก็จะแบบว่าเขาก็กลบรอยดำได้อยู่แบบ ระดับหนึ่งนะคะแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบกลบเนียนกริบอะไรขนาดนั้นนะไม่ได้แบบเนียนกริบเวอร์วังอะแล้วก็ เนื้อของเขาเนี่ยงานผิวอะดูดิดูความแตกต่างมีความ matte ขึ้นมา 2-3 ระดับเลยอะมีความ matte ขึ้นมามากๆแล้วก็ปกปิดรูขุมขนได้ดูดีมากปกปิดได้ดูดีมากนะจ๊ะ สีโฟมรู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้แบบขาวเกินไปอะไรขนาดนั้นสำหรับสีผิวโฟมนะโฟมรู้สึกว่าสีแบบมันก็ยังแบบ ได้อยู่ใช่เนื้อก็คือไม่ได้หนา ยังไม่ได้แบบปิดได้เนียนกริบแต่คือปิดได้อยู่ก็พอใจนะผมรู้สึกว่าก็ปิดได้แบบโอเคเลยเดี๋ยวลองทาอีกครึ่งนึงดูเมื่อทาทางหน้าเรามันจะปังแค่ไหนมันจะแบบจึ้งแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันจ้า ผมก็ไปแต่งหน้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้แบบ ประมาณนี้แต่โอ๊ยแต่ฉันลืมทำผมหรือเปล่านะ ก็จะได้แบบ งานผิวประมาณนี้เมื่อแต่งหน้าอันนี้ผมไม่ได้ใช้แป้งพับไม่ใช้แป้งฝุ่นไม่ได้ใช้อะไรนอกจากรองพื้นแล้วก็แต่งหน้าเพิ่มแค่นั้นนิดหน่อยเท่านั้นเองนะจ๊ะก็จะได้งานผิวประมาณนี้ใกล้ๆ ประมาณนี้เลยก็เดี๋ยวผ่านไปสัก 2-3 ชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขายังจะแบบคงสภาพหน้านี้ให้เราได้หรือไม่เมื่อไปพบเจอกับสภาพมลภาวะอากาศข้างนอกแต่ว่าช่วงนี้มันไม่ค่อยมีแดดสักเท่าไหร่เพราะว่าฝนตก ก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะคะตอนอีก 2-3 ชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคผ่านมาได้ประมาณสัก3 ชั่วโมงแล้วหลังจากที่โฟมออกไปข้างนอกแล้วก็กลับมาถ่ายคลิปนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะคะก็นั่นแหละตอนนี้หน้าก็คือมันหน้าก็คือมันนะคะตรงช่วงแบบทีโซนก็จะเห็นเลยว่าแบบมันชัดแล้วก็ไม่ได้ทาแบบไฮไลท์หรือว่าอะไรนะก็ จะประมาณนี้มันก็มีแบบหลุดลอกไปบ้างนิดนึงนะคะแต่ว่าเหมือนนางไม่ค่อยจะติดแมสเท่าไหร่สำหรับแมสก็ไม่นะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเพราะแมสดำหรือเปล่ามันไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เนาะก็ โอเคสำหรับโฟมรู้สึกว่าสีนี้ได้แล้วก็คุมมันได้ระดับหนึ่งเพราะว่าหน้าไม่ได้มันมากปกปิดก็ได้แบบนิดนึงให้คะแนนอยู่ที่9คะแนนค่ะ เฮ้ย9คะแนนก็เยอะนะเยอะจริงๆแล้วก็ใครสนใจเนี่ยจริงๆมันน่าจะมีหลายเบอร์ก็ลองไปดูได้ที่พวกวัตสันอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปลอง test สีกันดูเนาะแล้วก็ส่วนในร้านสะดวกซื้อ71เขาจะมีเป็น120เป็นแค่แบบนี้แบบเดียวนะคะก็ไปหาดูตามพวก ห้าง EVEANDBOY Beautrium พวก drugstore ต่างๆ อะไรพวกเนี้ยพวกที่มันมีแบบของศรีจันทร์อะไรเงี้ย Watsons อะไรเงี้ย ลองไป test สีตรงนั้นกันได้นะจ๊ะ ถ้าชอบก็ซื้อตรงนั้นไปเลย ส่วนในร้านมันจะเป็นแบบซองมันจะมีแค่ 120 อย่างเดียวนะคะ ราคา 49 บาทเนาะ ราคาส่วนราคาหลอดโฟมไม่แน่ใจโฟมไม่ได้ดูเรื่องนี้มา โอเคสำหรับวันนี้ก็คงเพียงเท่านี้ เพราะว่าตอนนี้แบตจะหมดแล้วนะ ต้องรีบพูด โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย